คิดยังไงกับวลีที่วงยอดวิวน้อยเพราะขี้เกียจปั่นยอดวิว กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ พอดีเลื่อนไปเจอด้อมหนึ่งพูดคุยกันประมาณว่ายอดอัลบั้มวงเขาสูสีกับวงบอยแบนด์แต่ยอดวิวไม่เยอะที่ยอดวิวไม่สมดุลกับยอดอัลบั้มเพราะเป็นว่าเป็นด้อมที่ขี้เกียจปั่นยอดวิวซึ่งเราเห็นแล้วเลยทำให้มีความรู้สึกว่าในความคิดของเขาเพลงที่มียอดวิวเยอะคือมาจากการปั่นของแฟนคลับเหรออยากรู้ในมุมของคนอื่นคิดยังไงกัน ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า เพลงมันไม่ mass พอที่จะดึงให้คนทั่วไปฟังถ้าเพลงมัน mass มากพอยอดวิวมันก็จะไปเองอย่าง Momoland Boom Boom นะฮะ ความเห็นที่2นะครับผม วงที่เราตามอยู่ก็เป็นแบบนี้ด้วยความที่ศิลปินดังมากอยู่แล้วเพลงดังแต่แฟนคลับส่วนใหญ่ก็ในวัยทำงานกันเขาก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องปั่นวิว stream เพลงอะไรเท่าไหร่แต่ก็ยังเหนียวแน่นซื้ออัลบั้มกันอยู่อย่างบางเพลงที่ดังมากๆในเกาหลีไปดูยอดวิวหลักสิบเองส่วนหนึ่งอาจจะเพราะแฟนคลับไม่ได้ปั่นกันจริงจัง ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม มันอยู่ที่ความ mass แฟนคลับเยอะคือส่วนหนึ่งแต่อย่างบางเพลงดังในเก่ายอดอัลบั้มเยอะแต่ถ้าไม่ได้ดังแบบ worldwide ยอดวิวมันก็ไม่ขึ้นจริงๆลำพังแค่แฟนคลับปั่นก็ขึ้นยากแล้วต้องอาศัยความ mass ของวงช่วยด้วยซึ่งหลายๆวงที่ยอดวิวเยอะคือวงที่ต่อให้ไม่ใช่แฟนคลับก็กดดูเวลา comeback ตลอด ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เรื่องวิวเนี่ยมันแบ่งได้2แบบ 1. ไม่ mass ก็คือไม่ mass แฟนคลับน้อยก็ต้องยอมรับความจริงจะมาบอกขี้เกียจปั่นอะไรกัน 2. เพลง mass อย่างเช่นนักร้องเดี่ยวๆในเกาหลีอ่ะเพลง mass แต่ยอดวิวน้อยเพราะเขามีแฟนเพลงเยอะกว่าแฟนคลับแฟนเพลงไป stream ในแอป stream เพลงมากกว่า ความเห็นต่อไปเลยนะครับผม ระยะยาวไม่มีใครปั่นหรอกนับว่าฟังปกติเถอะตอนนี้เคป๊อปปั่นแค่วันแรกวันเดียวก็ตาเหลือกกันหมดแล้ว ยอดวิวเยอะนอกจากจุดสตาร์ทของวันแรกดีวันต่อๆมาก็เพลงโดนหูมีอะไรให้คนทั่วไปสนใจมาฟังแค่นั้นแหละอีกอย่างก็เพราะ ads โฆษณาอยากรู้ก็ไปค้นดูเองอันไหนก็ไม่มีมีน้อยมีเยอะ ความเห็นต่อไปเลยนะครับผม เรื่องอื่นไม่รู้แต่ยอดวิวกินได้ครับแบ็คพิงค์มีรายได้จากช่อง YouTube ปีละ470ล้านกินอิ่มๆปีละ470ล้านถ้าจะมองว่ายอดวิวเยอะแล้วไร้ประโยชน์ก็ตามใจเลยครับออกข่าวรอบโลกฟรีอีกต่างหาก อันนั้นมันก็เป็นแค่วลีที่ใช้พูดกันขำๆในด้อมไม่ใช่เหรอเรื่องวลีสายเปย์ขี้เกียจปั่นวิวแต่มีคนนอกดันคิดเป็นจริงเป็นจังปสดขึ้นมาเรื่องคำว่าขี้เกียจปั่นวิว มันก็เป็นยอมรับกันไกลๆอยู่แล้วในด้อมว่าเพลงของวงมันเฉพาะกลุ่มไม่ได้ mass ในหมู่คนฟังทั่วไปมากนักเลยอยากให้ไปช่วยกันปั่นวิวกันหน่อยยอดวิวจะได้เยอะๆนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เราว่าเป็นไปได้นะบางวงแฟนเพลงเยอะเขาก็ stream เอาไม่ค่อยมาเปิด MV ดูพวกศิลปินเดี่ยวอะไรแบบเนี้ยหรือบางที MV มันมีเนื้อเรื่องคนอยากฟังแค่เพลงเขาก็ไปฟังจากคลิปที่มันมีเนื้อเพลงด้วย มันก็ทำให้ยอดวิวไม่ได้เวอร์วังอะไรดูได้เลยบางเพลงคลิป lyrics ยอดวิวเยอะมากคือมันจะมีแฟนคลับจำพวกนี้จริงๆแบบไม่ได้เรียกขี้เกียจปั่นวิวแต่ก็ดูเท่าที่จะฟังได้จริงๆแล้วเป็นบางวงด้วยนะฮะ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ยอดวิวน้อยเพราะขี้เกียจปั่นวิวอันนี้แฟนคลับน่าจะพูดถึงด้อมตัวเองนั่นแหละแต่คนที่ร้อนดันเป็นด้อมที่ยอดวิวเยอะซะงั้นพอคิดว่าตัวเองโดนแซะก็นะยอดวิวน้อยก็มีหลายเคสเพราะแฟนคลับมีไม่เยอะจริงเพลงไม่ mass พอเพลง mass แค่ด้อมมีแต่สายฟังเพลงไว้ทำงานสายขี้เกียจสายปั่นวิวน้อยวง mass ในเกาหรือบางประเทศแต่ไม่ mass ในอินเตอร์วิวไม่ค่อยขึ้นคือมันก็มีหลายเหตุคนที่พูดประโยคนี้อาจจะไม่ได้แซะวงยอดวิวเยอะก็ได้ หรือจะแซะมันก็แล้วไงนะฮะยอดวิวเยอะเพราะจากอะไรขอแค่ยอดเยอะก็ดีแล้วเพราะไงมันก็มาจากหลายสาเหตุพอๆกับทำไมวงนี้ยอดวิวไม่เยอะเพลง mass แฟนคลับเยอะแฟนคลับปั่นอินเตอร์แฟนเยอะนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม เราคนหนึ่งเพลงที่ชอบเพลงเพราะๆหรือเพลงที่ฟังบ่อยๆไม่ค่อยฟังใน YouTube เท่าไหร่เพราะถ้าเป็นเพลงโปรดก็โหลดเข้าเครื่องเอาเองเลยเพราะยังไงก็ฟังประจำอยู่แล้วพอมาอยู่ในเครื่องก็ฟังง่ายเน็ตไม่มีก็ฟังได้ใช้พื้นที่ไม่เยอะเท่าที่โหลดคลิปเอาไว้ และการโหลดแบบใน Google ง่ายๆก็มีเอาจริงๆการฟังเพลงที่หลายช่องทางเอาจริงๆการฟังเพลงมันมีหลายช่องทางมากๆแต่ในไทยก็เยอะแยะรวมประเทศอื่นอีกก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีกไม่จำเป็นแค่ใน YouTube หรือแอป stream ต่างๆนะฮะ ความเห็นต่อไปเลยนะครับผม ข้ออ้างไม่ใช่แค่ยอดวิวหรอกกับชาร์ตเพลงยอดขายต่างๆก็เช่นกันเวลามัน drop ลงก็เห็นแฟนคลับมีเหตุผลให้ทุกอย่างแหละอ้างมาทุกเหตุผลยกเว้นการยอมรับว่ายอดนั้นๆ drop ลงเพราะเพลงไม่ mass พอ มันพอฟังขึ้นกับเพลงที่ยอด stream เยอะส่วนเพลงที่ยอดวิวไม่เยอะยอด stream ก็ไม่เยอะมันก็เป็นแค่ข้ออ้างถ้าเพลงมัน mass จริงก็ต้องมียอดไหนสักยอดที่โดดเด่นแต่มันก็ต้องดูด้วย mass ที่ไหนบ้างในประเทศต่างประเทศหรือทั้งสองนะฮะ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับเรานะรู้สึกเป็นคำที่เอาไว้หลอกตัวเองไปหน่อย ถ้าเพลงดีเพลง mass จริงๆเราไม่ต้องอาศัยแฟนคลับปั่นด้วยซ้ำวงที่ยอดวิวเยอะๆก็แฟนเพลงฟังด้วยแฟนคลับปั่นได้มากสุดก็24ชั่วโมงแรกเท่านั้นแหละไม่ใช่แค่ยอดวิวนะถ้าเพลง mass ทั้งยอดวิวยอด stream ตามแอป stream ต่างๆมันจะเป็นตัวบอกเอง ฟังแล้วก็ขำขี้แตกเลยแหละครับขำจริงจังมากไม่รู้ว่ากล้าพูดได้ยังไงพูดเล่นกับเพื่อนในด้อมไม่ว่านะแต่เอามาตอบชาวบ้านจริงจังคือความมั่นใจสูงมากๆเพลง mass ก็มีระดับของความ mass ถูกไหมอยู่ที่เพลงมัน mass อยู่ระดับไหนตัวอย่างความเห็นที่1คือชัดเจนแล้วโมโมแลนกับกังนัมสไตล์อย่าหาคำอ้างไปเรื่อยก็แค่บอกเขาว่าเพลงไม่ mass ในวงกว้างจบข่าวสวยๆสวยกว่าไม่ใช่สายปั่นวิวเยอะเลยฝากบอกพี่ความเห็นที่4ด้วยว่ายอดวิวกินได้นะครับ เผื่อพี่ติดอยู่ในยุคโซยอนเน็ตไอดอลหรือไอดอลที่เขาทำรายได้จากยอดวิวมีตังซื้อบ้าน 10-20 ล้านเยอะมากๆนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม mass ดังแค่ในเกาหลีวิวมันไม่เยอะอยู่แล้วไม่เกิน100ส่วนใหญ่สายศิลปินเดี่ยวถ้าดังหลายๆประเทศส่วนใหญ่บอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปฐานแฟนเยอะกว่าพวกศิลปินเดี่ยวอยู่แล้ววิวก็หลักร้อย300ล้านถ้า mass มากหน่อยก็400ล้านถ้าระดับโลกแบบแบ็คพิงก็ระดับ500ถึง 1,000 ล้าน up ไม่มีหรอกคำว่าขี้เกียจมันอยู่ที่ความพึงพอใจของผลงานด้วยมันมีระดับของมันอีกอย่างที่บอกเน้น stream อื่นๆส่วนใหญ่คงหมายถึงพวก Spotify หรือ Apple Music ซึ่งเท่าที่เห็นก็แปรผันกับยอดวิว YouTube ยอดไม่ต่างเลยหรือเปิดแผ่นซีดีฟังเหรอนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม ถ้าบอกเพลง mass แล้วยอดวิวไม่เยอะก็ตามความคิดเห็นบนๆที่บอกกันนั่นแหละส่วนขี้เกียจปั่นวิวเนี่ยมันมีจริงด้อมหลายด้อมก็ไม่นิยมปั่นวิวเข้าไปฟังเฉยๆถ้าชอบก็ฟังต่อเรื่อยๆไม่ชอบก็เปิดบ้างบางครั้งเอามาพูดขำๆได้นะพวกขี้เกียจปั่นวิวขี้เกียจโหวตไม่เน้นโหวตแต่ถ้าจะมาเหน็บแนมพวกยอดวิวเยอะเพราะปั่นหรือทำให้ตัวเองสูงขึ้นเพียงเพราะไม่นิยมปั่นวิวอันนั้นพักก่อนหรือใช้คำพูดขี้เกียจปั่นขี้เกียจโหวตเพื่อหาข้ออ้างให้ตัวเองก็พักก่อน เพลงบางเพลง mass แค่บางประเทศดอลฟินอะไรแบบเนี้ยยอดวิวก็ไม่เยอะนะแต่ก็ mass เพราะมันสามารถดูองค์ประกอบอย่างชาร์ตเพลงได้ถ้าจะมาตัดสินว่าเพลง mass ไม่ mass โดยดูแค่ยอดวิวก็พักก่อนเหมือนกันนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เพลง mass หรือไม่ mass ทุกอย่างมันมียอดมีสถิติ มีสิ่งที่อ้างอิงถึงได้ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะเปิดใจยอมรับความจริงกันมากน้อยแค่ไหนเท่านั้น ไม่เปิดใจไม่ยอมรับความจริงต่อให้ไม่เปิดใจไม่ยอมรับความจริง ต่อให้เอาสถิติเป็นร้อยเป็นพันที่ทำได้ที่การันตีในความ mass ความดังของเพลงนั้นๆ มากางให้ดู เขาก็จะไม่ดูแถมจะโดนตราหน้ามาด้วยว่าเอาสถิติมากดวงเขาเสียด้วยซ้ำนะฮะ เพลงมัน mass ไปทั่วโลก แต่บางคนบางกลุ่มอาจจะไม่ได้รู้จักเลยก็เป็นได้ ก็มันเหมือนกับที่เคยมีคนถามถึงเพลงเพลงหนึ่งว่าดังมากขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ทำไมถามเพื่อนในกลุ่ม 5 คนถึงไม่มีใครรู้จักนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม รู้สึกไม่แฟร์สักเท่าไหร่ในสนาม K-POP เพราะถ้าคุณเป็นแฟน K-POP ที่จะขี้เกียจเข้าชิงดีชิงเด่นกันจะตายทั้งนั้นที่ตัวเองปั่นตาเหลือก แต่พอผลลัพธ์มันแย่ก็เอาเหตุผลแบบนี้มาอ้าง ตลกมากๆ งั้นแฟนวงที่ได้ยอดวิวเยอะๆ อ้างบ้างได้ไหมว่าขี้เกียจปั่นวิว แต่บังเอิญแฟนด้อมเยอะมาก ดูแค่ไม่กี่วิว ยอดวิวก็ทะลุทะลวงมาก ทั้งๆที่ไม่ได้ปั่นอะไรเลยด้วยซ้ำนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ